ตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นเราอาจจะเป็นคนดีพูดจาเพราะ แต่ตอนที่ไม่มีใครเห็น เราเป็นคนแบบไหนคะ นั่นแหละค่ะ คือตัวตนที่แท้จริงที่ถูกชี้นำโดยเข็มทิศคุณธรรมในใจของเรา เรื่องนี้ตรงกับคำถามในเทวธรรมชาดกค่ะ ที่ผีเสื้อน้ำถามเจ้าชายว่า เทวธรรมคืออะไร ใครตอบไม่ได้ต้องถูกกิน เจ้าชายผู้มีเข็มทิศในใจมั่นคงก็เลยตอบไปว่า หิริโอตัปปะ ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ หิริก็คือความละอายใจตัวเองในการทำชั่ว และโอตัปปะก็คือความกลัวผลที่จะตามมา คนที่มีสองสิ่งนี้ก็เหมือนมี จี พี เอส นำทางชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในที่แจ้งหรือว่าที่ลับ ก็จะไม่มีวันหลงทางไปทำเรื่องไม่ดีค่ะ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องการสายตาใครมาตัดสิน แต่มันคือเสียงที่อยู่ในหัวของเรา ที่บอกเราว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ แม้จะไม่มีใครรู้ก็ตาม พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้มีหิริและโอตัปปะ ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม ย่อมเป็นผู้ที่สงบและงดงามในโลกใบนี้ค่ะ